ใครพูดอ่ะ
เออพี่พูดก่อนก็ได้
ทำใจไม่ได้
<laughs> กราบสวัส
กูไม่ได้อัดเดี่ยว
<laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมน้องพี่ kaka3411G คนเดิมครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับผม Rikumaru นะครับผม
<laughs> เอาหรือยังกดเตรียมตัวแล้วนะ
เดี๋ยวนะฉันจะเปลี่ยนตัวละครดีไหม ฉันเอาน้องโลลีฉันมาเหมือนเดิมได้แหละ
โอเค standby พร้อม ใจพร้อมเราทำได้ <laughs>
เดี๋ยวเราทำได้นี่คุณนะ
รอต่อไป
よーし。艦長、次の目標は何ですか？了解です、艦長。
แอดอัดผมยังรอดอยู่ <laughs> แล้วใครมันพุ่งวะ แม่
ちょっと。ゼーレ、目的地に。了解です、艦長。
ยืนตามจุดจ้า
艦長と一緒にいると安心します。艦長、次の目標は何ですか？艦長、次の目標は何ですか？
ท่านลิคูยังอยู่ใช่ไหม
これ以上、お姉ちゃんを傷つけさせない。
โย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 
โอ้กระตุกโอ้ my god กระตุกมาก
艦長、次の
โอ้ฟิวเลย
影分身、シュン。
แยกล่างกระถาแยกเงาพันล่างมา ถึงมันจะมีแค่ล่างเดียวก็เถอะ
ไม่เห็นใครโจมตีเลยโจมไม่โอใส่ละ
เสียดายไม่ได้เอาน้องพุ่งมาถ้าเอาน้องพุ่งมานี่ผมคอมโบหนักกว่านี้
มีคนวิ่งไปไหน
これが私の実力です。
น่าจะใช้ท่าพุ่งไง
อ้าวทำไมเขาได้เอ็มอ่ะทำไมเราไม่ได้อ่ะ
<laughs> ไม่รู้สิ
ว้าว เขาได้คะแนนเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ ใช่
มีคนไร้ประโยชน์หนึ่งคน
เฮ้ย ใจเย็นๆพี่
อะไรอ่ะค่าซ่อมแซม ออม
ไปยังด่านต่อ
เดี๋ยว ออม
เดี๋ยว ทำไมค้างเหรอ
ไม่สามารถ
อ้าว ทำไมผมหลุดวะ
อ้าวทำไมฉันก็หลุดคือกันนะ
เออ งั้นสร้างใหม่เลยพี่เอ้ย <laughs>
อ๋อนี่ไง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 
แต่ผมไม่นี่นะ ผมหลุด
ฉันเจออยู่รายชื่อทีมเนี่ย อ้าวน้องสองคนทำไมไม่กดเตรียมพร้อมวะ
คุณอยู่ในโหมด เดี๋ยว แล้วมันดูในโหมดยังไง
ไปที่ ไปที่หน้าเนื้อเรื่องอะเห็นไหมตรงที่แบบ เลขโคออฟอะ
เห็นแล้ว
桜姉と僕は天守閣で僕の力。
ฉันกำลังรอทุกคนอยู่นะฉันไม่รีบ
ยินดีต้อนรับสู่เรดโคออป และมันก็สอนกูอีกแล้ว กูปวดหัวมาก เตรียมพร้อม
ได้ยัง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
มันไปเห็นหน้าล็อบบี้ไม่ได้
อ๋อ เนี่ย
จะอ้าว อ้าว
ทำไมอ่ะ แป๊บนึงนะ ขอเช็คตัวละครก่อน <laughs> แป๊บนึงผมเปลี่ยนเอง
สามแป๊บนึ งเปลี่ยนตัวละครก่อน
誰にも負けません。
ผมเปลี่ยนเอง
ทำไมวะ
<laughs> ผมเปลี่ยนเอง
เวลา
<laughs> เดี๋ยวผมจะไถให้ดูทุกตัวเลยตอนเนี้ย
ไรประโยชน์
ใครไร้ประโยชน์
ไรประโยชน์รอบสอง
<laughs> มา เดี๋ยวผมไถให้ดู
ทูไถ
คล้ายจะเป็นลม <laughs>
私が片付けます。
ใครจะเป็นยม
โอ้เยอะจริงๆตัวพวกนี้
ついてきてください。
こちらです。
ใช่ใช่ใช่
とことん付き合いましょう。
ไหนโผล่มาสิ
ついてきてください。全力を出し、勝負はもう決しました。覚悟してください。
ดูซิกูได้ที่เท่าไหร่ ดูซิกระผมได้ที่เท่าไหร่ ที่3เหมือนเดิม
ว่า เออ เออเออตอนนี้ได้คะแนนเยอะกว่าตูอีกนะ
ใคร
เจ้าอะแหละ
<laughs> บอกแล้วตอนนี้ผมไถเก่ง
ซ่อมแซมอีกแล้วเปลี่ยนตัวละครอีกแล้ว เออ เฮ้ย ทำไมฉันออกไม่ได้ล่ะ <laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs>
แล้วคือตัวละครผมมันในนี้ เข้าใจนะ กัปตัน แล้วตอนนี้ผมไม่ค่อยได้เซียนซะด้วย
อ้าวชิบหายแล้ว
<laughs> แต่ตาต่อไปไปอัดโมบายไหม <laughs> ไปดูความเท่ของข้าพเจ้า
บ้าบอ
我の前に立ちふさがる愚か者め、粉砕してやる。
หยอกไม่อัด <laughs> อัดเกมนี้แบตก็ลากเลือดจะพอแล้ว
どこへ行くのよ。
เดี๋ยวแล้วมันจะโจมตีอยู่คนเดียวเหรอ โอ้โหแหลกมาก หูแหลกแหลกเหี้ย ไม่รู้ในคลิปจะแหลกไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปดูในคลิปเดี๋ยวก็รู้ว่าผมไม่แหลกไม่แหลก ไม่ใช่แหลกไปแหลกมาแล้วโปรแกรมอัดพี่หลุดนี่ฮาเลยนะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
อ๋อเราเพิ่งตอนต่อยหมัดแรก
เออ
พี่เดี๋ยวไปดูในคลิปคอมโบผมไม่โคตรได้อะ ผมบอกไม่เคยเล่นใช่ไหม พี่
อืม
ผมบอกตัวนี้ไม่เคยเล่นใช่ไหม
เคยเล่นน้อย
ลองคอยดูนะ
ไม่เคยเล่นน้อย
今日の私の活躍
<laughs> คอมโบแม่งล่อไป200กว่าแล้วอะ
ก็คะแนนก็ยังน้อยกว่าเหมือนเดิม
แต่ก็เยอะขึ้นกว่าเดิม
ชี้ ฉันว่าแล้วว่าตอนนี้ฉันต้องเหมาะกับน้องโลลิ
กำลังซ่อมแซม ก็ซ่อมต่อไป แล้วพี่คูมาทำไมต้องเป็นตัวเดียวกับผมด้วยอ่ะ
ตัวเดียวอะไร
ผมใช้ตัวอะไร
น้องโบเนียสวัสดีน้องโบเนีย
แป๊บนึงนะเช็คก่อน
เดี๋ยวฉันเลือกตัวละครไม่ได้หรอก
แป๊บนึงนะ
ได้
แป๊บนึงนะ พี่รอแป๊บนึงนะ
โอ้ตัวนี้ไม่เคยอัพเวลเลยอะอย่าเพิ่งเอามาเล่นเถอะ
これで強くなったわ。
ขออัพท่าแป๊บ ใจเย็นๆ แป๊บนึงนะขออัพท่าแป๊บพี่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งกด ตัวนี้ไม่เคยเอามาเล่นเลยอะ เวลยัง30อยู่เลยต้องอัพให้มันเป็น35ก่อน
ไม่ได้อะอัพไม่ได้ค่า status ไม่พอ
ผมอัพครบหมดแล้วโอเคมากด
เดี๋ยวนะจะตัวดาบยกตีไม่ได้นะ
<laughs> เออว่ะลืมไป
にゃんにゃん。
เอ้ยตัวนี้ก็ไม่ได้เนี่ยตัวนี้ไม่เคยอัพ
お、私の出番かな。
น่าจะตัวไหนอะ
私が必ず守るわ。セーレ、お役に立てるのでしょうか。
เอาดาบมาเถอะ
เออเอาดาบไปเถอะ เรื่องมากไม่ได้
私の出番ですか？
เรื่องมากก็ไม่ได้ด้วย
ไอ้บ้าเอ๋ยเขาเวลตั้ง41เราล่ะ30 35 มาเราดูตอนกูตัดนะว่าจะมีปัญหาไหม
แต่ผมไม่ตัดผมดงดื้อๆดีกว่า เพราะตัดไปก็ตัดไม่เป็น
行きましょう。
มีแต่ Mobile Legends นะที่ตัดได้เพราะมันน่าจะอัดได้อยู่
次の目標は何です？
แบบอัดช็อตสำคัญสำคัญได้อยู่ แดนออกมา
私に手を挙げる瞬間、負けが決まっていたのよ。
air combo เคยเห็นหรือเปล่า ข้างหลังมา
ฮัลโหลฉันโดนแช่แข็ง
ใครโดนแช่วะนั่นอ่ะ
ตูเนี่ยแหละ
อ้าวไม่ใช่กูไม่ใช่ใครแล้วเนี่ยแหละตาเนี่ยแหละตาผมแล้วล่ะ
ฉันโดนแช่แข็งอยู่
ไม่ได้ต่างอะไรกับผมเลย
ここは譲れないわ。
ใครก็ได้มาช่วยจัดการในตัวธนูหน่อย
ไล่จัดการตัวธนูอยู่วะ แล้วมันแหลก เหี้ยเลยอ้าว
คิดได้ไงมาอัดเกมนี้เนี่ย
นั่นแหละคิดได้ไงว่าจะมาอัดเกมนี้
Mobile Legends ยังไม่ค่อยกระตุกอย่างนี้หรอก
เกมนี้เอฟเฟกต์มันเยอะไง
私に背を向けた瞬間、負けが決まっていたのよ。
โอ้ยกูออกไม่ได้
ระเบิดเวลา ผมจะดึงออกไม่ได้ ผมติดมุม ผมติดมุม แป๊บนึงผมติดมุม
館長、
มันโดนแช่แข็งอยู่
โอ้สักหน่อยก็ยังดีอ่ะ อ่ะ ตัวนี้มาไร้ประโยชน์จากเดิมอีก
อยู่ด่านไหม
<laughs> พี่เป็นไรพี่ใจเย็นๆพี่
ค้างไว้แล้ว
<laughs>
館長、次の目標は何ですか？
ฮะ
ค้างไว้แล้ว
ภารกิจล้มเหลวเพราะคนหลุด
ล้มเหลวเหรอ
เออ <laughs> ไม่ถี
ไอ้น้องไอ้บ้าไอ้
ทำไมตอนนี้มัน
บ้าเลย
ทำไมตอนนี้กูติดพิษแล้วล่ะ บั๊กค่ะ บั๊กแดก
ไม่นะ อ้าวไม่เกี่ยว ค้างไว้เรียบร้อย เอาละครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้
<laughs> ตัดเลยไหมตัดเลยไหม
<laughs> ตัดแม่งเลยไม่ไหวแล้วแหลก
<laughs> ก็วันนี้ขอจบไปแค่นี้สวัสดีครับป้า